คณะวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรติยศอันดับหนึ่งและเหรียญทองธีรพรพัฒนิบูรณ์วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรติยศอันดับหนึ่งการพิมลกรไก่ปรินจำปาชนมริวันนามขันอนิชาสมบัติศรีอมริกามากดีวนิสาสุประโคนอัธชัยตรันเจริญวิรพรจิระอนันต์กูลภาปรินจำลองกูลพิรพัฒน์คำวชิรพิทักษ์ อาณาจักรพลจันทึกนิจกมลสัตตธารากุมาวดีบุญยรัตน์ชลีนาพิมพาศรีพลอยไพรินโชคสวัสดิ์ธิทางพรอินงามสุจินดาชัยชาติสุรกวินสืบค้าพิจิตรามาจุลายานิพาแม้นบุตรสุภัสสรแอกทองทิติวันจำปาพิรามนหามพิทักษ์หทัยการวิบูลย์วิริยสกุลณัฐฐาจันส่อง วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรติยศอันดับสองอภิชยาเพชรไทย นัชยาเทพเนาศิลภาศรีนอนินภูมิมูลดวง ภูมิเอี่ยวพดุงวันธนาสายจริงวงกิติวันศรีสุขใสเจนจิลาศรีกันหานิพาพรศรีพลายอรนันต์จันทนิตชนิดาถาวรรัตน์วันเฉลิมนัดดาทัศพรกาญจนะเลขาอัชราวงศาเทศอิสลาราศีทัศน์ธัญรัตน์ปัสสาสายศาสนีสุวรรณชวีณัฐการแก่นบุตรอุบบันลาบมากศิรัตน์สุนทราธนพรบุญชัยรามินราชิวงศ์ชุติมาแสงจำปาธนภาสุขแสงรัตน์อรภาแถมวัฒนะก้องภพเทพตะขบรัชนีกรดวงประศรีณัฐพลเกษางามอรนิตทองศรีไพศาลทองอินกนกวรรณเนตรขันพัฒธงไทยสงฆ์อิสรพรบุญเจริญณัฐวดีแก้วชัยนามธิดารัตน์คำแพงปริยพันธ์โพสีกนกรดาไมยปันจรุวัฒน์จันทวัฒน์ชุธดาธรรมสาครธนพรบุญเลิศนิยาสิงห์สุพรรณอรวรรณพันดวงชินวัฒน์เอกวงศาชานุวัฒน์ศรีคำมีสายรุ่งตัวกูลศิริวิทย์ถาอุปชิตอนันตชัยลากโทคมสันเตโชธัญพรน้อยพลับหันษาชัยสิริกนกพรมาพันดุงทัชกิจแจ่มปรีชากันที่มาทองเงาคัดขนางคำฟูเจนจิลาหอมกลิ่นพัชรีใจภักดีสุปัญญาอันเนตรกิรณาหงสภักนิพาพรชดาทอง รุ่งทิวาอินหาพิริยาชุมศรีแก้วราตรีเพ็ญเหลาปริยาอุ่นพิเศษวิชุดาโอมาลัย ธนวันนายเนตรณัฐนิตวนรำพงพัฒน์ดาโอภาวิริยาพัฒนาจักรวิสรุตประสานพาณิชย์สรัญยูบริรัตน์ฤทธิ์กฤษณาอรุณโชติภูมิสิทธิ์ทั่งแสนสุพิชาทายังจุรัตน์นรดีณชนกพวงจิตนครินทร์แค่สูงเนินพานุวัฒน์ทรัพย์สุวรรณสิทธิศักดิ์สะทรเมืองนิชภาสุวรรณศรี เนชนกทิพย์บุญชู พิชชาสโรภาส วันลิสาคำทวี วาทินีกะการดี จิรพันธ์สินทุสิริ นิตยาละดาดาษ สถาพรประนิน ปุณรัตน์สาสนาม มัทุรสสมดี รายาวดีพิมพ์เพราะ เดือนเพ็ญจารุจิต ธนกรภูมิเหล่าแจ้ง พบธรรมมั่นขจรพงศ์ลินจงเชื้อไพบูลย์สุริรัตน์อุชาชน วิสาบัณฑิต กนกพรทองเจริญ กนกรัตน์เกี้ยงแสนเมือง กนกวันแก้วสูงเนิน กนกวันท่าช่วงทำเล กนกวันธรรมกิติราช กนกวันนิติสุข กนกวันภูมิพงศ์กนกวันละหาร กนิษฐาปะระกัง กมลฉัตรวิชัยรัตน์ กนนัทศรีสะอาด กมลพรบริบูรณ์ กรกนกเชื้อบุญมี กรนิกาสัตนาโค กรประภาเพ็ญจจิต กรพัฒน์สิริสัมพันธ์ กานิกาสุเพ็งคำพา การทิชาแขนสูงเนิน กิติพรสาเหลา กิตเมธประกอบแสง กิตยาสังกพัฒน์ กิษดาขุนอาจ กิษดาเสติ กิษณพลแสงประชุม กิษณะพรหมภา กิษณาลี กิติวัฒน์คงจันทร์ กวินผลการ กอบกุลบุญประกอบ การกุลละนัทเจริญสุข การจิลาบุญสัตว์ กัญญาณัททองโคตร กัญญาพัฒน์หงแก้ว การพลแตงพันธ์ การพลหานเผชิญ การตวีคุณากร การทรากรกันชัย กัลยากาบิน กาญจนาคำบอก กาญจนาทองโคกศรี กาลวีสุวรรณวิชนี การติมาสิริมาลา กิติชาติกาลพัฒน์ กิติพลรุ่งฤทัยรัตน์ กิติพัฒน์โพสี กิติยาสิทธิพรหม กิรกนกคำมณีจันทร์ กุลดีพันมณี กุลวิทย์ศรีวิเศษ เกลิกไกรภัยศรี เคียวสุข เกศสัญชัย เกวรินพลทองมาก เกตวลีสารรัตน์ เกษินีสิริเมคา เกษมศักดิ์ปุรสโร เกษินีศรีวงศา เกติศักดิ์บูหลง โกเมนวงชัย กจีมาศอนงชัย คณิษฐาจังพล คณิษฐาพรศรี คณิษฐาแสนวง ขวัญข้าวเพชรเลื่อน ขวัญชนกกิจเทา ขวัญชนกวีรศิริ ขวัญดาวบุญเต็ง ขวัญฤทัยพลน้อย เข็มทองสุนรัตน์ คณาพลกตัญญสูตร คณิตินก่องนอก คิ้วนางบัวมาศ คุณากรมังสา แคทริยาพันแสง จตุพรจันทวัน จุติพรพงษ์ลุหิต จตุพรพจรวรพงศ์ จริยาคำสมหมาย จริยาสุนทรหาร จริยาแสงวิจิตร จักริดพรหมอารัตน์ จักริดกงเพชร จักริดเชิดชน จักรพลต่อโชค จักราวุธรัศรีวอ จันทิมาปุมพิมาย จาตุรันนุหัง จิตาภาเหมทุลิน จิตพรทับทิม จิตนนท์วันทพงศ์ จิรโชติตรงแก้ว จิรประภาอุย จิรพัฒน์ศรีโสภา จิรวัฒน์มวกขุนทศ จิรพรธรรมสาโรจน์ จิรพรพิริยะเสมวงศ์ จิรภาสุทธิประภา จิรวรรณคำมา จิรพลมาริกานิน จิรวัฒน์วาชชัยกุล จุฑาทิพย์เสตพยัคฆ์ จุฑาพงศ์ลือแสน
จุฑามณี จุนนิคม จุฑามาศกระจ่างวง จุฑารัตน์เปี่ยมศรีสุข จุไรรัตน์เบญจธัญลักษณ์ เจนจิราแย้มศรี เจนจิราอาจมูลลา เจตนภาศรีหาขัน ฉัตทิยาจันนวล ฉันทิชาช่วยทอง เฉลิมศักดิ์ศรีดา ชดาพรโสวิชัย ชดันธิดาสำราญถิ่น ชนาการศรีวรม ชนาภาขวัญทองห้าว ชนินศรีส่อง ชมพูนุชโฮมแพน ชนทิชานักร้อง ชนทิชาภูบานชื่น ชนทิชาสุวรรณสม ชวนพิษศรีบุญเรือง ช่อผกางอยผาลา ชัยวัฒน์ตั้งใจเพียร ชานัทสุริยัน ชิงชัยอุตรัตน์ ชิชนกจันทบาล ชิสนะเชื้อเวียง ชุนหการรักสนิท ชุติการนักร้อง ชุติมนม้า ชุมพลจันทลา ชุรีกรชะสิงห์ เชิดพงษ์ชูเดช โชคชัยเข็มแก้ว โชคชัยศรีสุมิ่ง ชัยพัฒน์ตะวัน ชาธิตาลีลาพัฒนาพานิช ถาปณีพรหมดี ทิติมาสิริชัยเดช ทิติรัตน์จันภูทัศน์ ณัฐพรวิทยาบูรณ์ ณัฐมนหมู่โยธา นพกฤษสมใจ ณภัทรทุมรินทร์ ณภัทรอรัญญโชติ ณรงค์ศักดิ์ยอดจิตใจ ณหทัยมารยาท ณัชชาลิขิตบุญยฤทธิ์ ณัฐการบับใหม่ ณัฐเนาช้าง ณัฐเสรีวงศ์ ณัฐาธิดา นวมชิติ ณัฐภูพิสิทธานนท์ ณัฐกฤตาคงทรัพยศักดิ์ ณัฐกฤตาหงทอ ณัฐการศักดิ์สุวรรณ ณัชยาหริรักษ์ไพบูลย์ ณัชชัยเลิศอมรธรรม ณัชชาแก้งทอง ณัฐนิชาคมพิมาย ณัฐดนัยโพทอง ณัฐดนัยอมรศรีวงศ์ ณัฐธาดาชัยสิทธิสินสุข ณัฐนรีคณะเมือง ณัฐพรสาธุสิทธิ์ ณัฐพลแก้วมาศ ณัฐพลโพสี ณัฐพลมิตรประสาท ณัฐพลสุขแก้ว ณัฐพลอาเทศ ณัฐวดีสุมุกดา ณัฐวรรณตันตระกูล ณัฐวีบุญปลอด ณัฐวุฒิธรรมฤทธิ์ ณัฐวุฒิอรศูนย์ ณัฐสรัญยวงสุวรรณ นิชาพัฒน์สุภควนิช นิชนันสิทธิพรหม นิปกมลประภาสพงศ์ ดรุณการนนทมาศ ดารารัตน์วังโน ดุจฤดีจิตประพันธ์ เดโชคิสาลัง ตรีวุฒิตั้ง เตชิตสรสัน เตชิตาปิ่นสันเทีย ธนงศักดิ์ศรีทะ ทรงชัยมีสุข ทศพรปิยพิทักษ์วงศ์ ทศพลทานอุทิศ ทศพลศาสนทายาท ทองกรจูมศรีสิงห์ ทองปานพังกูล ทัศรักษาภักดี ทัชชาดาทองระยะ ทัตพรรัตนชัย ทัชนกจิตพิสุทธิ์สิริ ทัตนุพันธ์บุษราคำ ทัศวรรณจาระ ธินกรชัยบุรี ทิพสุดาเมืองวง ทิพวรรณคำบรพิทักษ์ ทิพวรรณสารกุล ทิพวรรณไกลสอนศรี ทิพวรรณมงน้อย ทีปกาทิพานันยกบัตรสิรินัน ธงชัยวงกัญญา ธนกรโนนตาไทย ธนกฤษอินทรสรธนชิตหันทรักษ์ธนบดีสกุลอรุณเพชรธนพรเจริญสมบัติธนพลภูลทองธนรัตน์พิโสรมธนวัฒน์นรารัมธนวัฒน์พิมพ์หงธนวัฒน์วิรัตพงษานนท์ธนัญชาโคชนะธนากิจขันเดชธนาวัฒน์นาเมืองรักธนิยาชนะเพียทวัฒน์สิมโนธัญชกรคำเขียวธัญธรฮอปเปอร์ธัญพรเดชกุมารธันวนันท์แก้วแกมเกตธิดารัตน์ชนะงามธีรชัยลัญจกรสิริพันธ์ธีรพงษ์แสงเพชรธีรพัฒน์อาภรณ์รัตน์ธีรวัฒน์ ลุนสแกวงธีรศักดิ์ศรีประเสริฐธีรัตน์เบาสันเทียนนทมนภาษีณัฐพลแสงกล้านนทชัยยะรินนพรัตน์ตุลานพรัตน์หัตถเสรีพงศ์นราพรช่วงโชตินฤมลชัยเดชนฤมลมุ่งภูเขียวนฤมลสารบุตรนฤมลคำแสนคำอุ่นนฤมาศศรีวงศ์นวดลศรีพัชรมงคลนวลนภามีผิวณัฐประพัฒน์ก้อนพิลาณัฐพลสุรโชติมงคลณัฐพงษ์เวียงนนท์นันทพัฒน์ถาสอสุดนันทรัตน์สิบยกนันทวัฒน์แก้วหานามนันทิกาบูรณวงศิลป์นยนาชัยสุระน้ำทิพย์สุนทราน้ำมนสุวรรณวงศ์นิตยาเคลือบสูงเนินนิตยาทูโคกกรวดนิติลักษณ์สมางชัยนิรุบลเจกมานิลาพรวิมาเนนิเวศวัฒนพิทักษ์สกุลนิสานาถชนะชัยนุธิราคูณสว่างนุชนาถขุนศรีก้อนทองนุชนาถแสนพุกเนชนกปุณวิบูลเนตรนภาป้อกระโทกเนตรนพิษพฤกติสารบรรทวันโสวรรณีบัญชาวงมนบุญชูศรีขัดเขาบุญยฤทธิ์สีขาวอ่อนบุญทิยาพันธุมาศบุษราภูกาบใสบุษกรศรีทองกูลบุษยมาศปังประเสริฐบุษรินรอบรู้เบญจพรขอนศักดิ์เบญจมาศพร้อมพรั่งเบญจมาศกลิ่นศรีสุขปฏิเวศงามชวีปณิตาสุขบทปทุมพรสงกาปรมินธัญภูประกายวันสุริยนต์ประภัสสรสุขทนประวิทย์หานุภาพปรัชญาดวงใจปรารถนาแห่ล่าปริชัดจันทแสนปรินดาปรีชายจิตปรินเปรวรินปริยากรสงวนกิติพันธ์ปรีชยาเภาสาลีปวริษาทูบทองหลางปวีนุชพงทองมีปวีนาอุ่นลีปันประพัฒน์สิงห์อ่อนปัณวัฒน์วงวีรนิมิตปฐมพรสงวนทรัพย์ปฐมวันศรีตะวันปานไพรินสารารักษ์ปรเมศรงคสุทธิโรธปริชาติเพชรชูปิยธิดาสุดสาวปิยนุชคำเหลาปิยนุชพิมพ์โคตรปิยพลจันป่านปิยวันจันพิรมปิยนัทปิยศิลป์ปิยนันท์มลิงาม ปิยนัทก่อโพสีปุณภพมั่นคงดีเปรมวดีนันทสรพงศกรตัวเสาพงปนศศรีชายพงพินิษล้ำเลิศพงพัฒน์ฝ่ายบุตรพัชระพนมเริงศักดิ์พัชระพิมพาเรือพัชระมีพันธ์พัชระเสมียนรำพนิดาจันทาศรีพรชัยนักขจัดพรทิพย์ประหยัดทรัพย์พรทิวานาเหล็กพรปรีดาอยู่คงพรพิมลตุ้มสูงเนินพรพิตาขันอาสาพรระวีโตบัว
พรสิริใจเที่ยง พรสุดาบุญเฮาพรัตน์พีระวัฒน์ฐิติวงศ์พลากรหานอาสา พ่วงพกาคุตรานนท์ พัชราวันไวยโส พัชรินพลเยี่ยม พัชรีจันวิทวิเศษ พันธกิจแก้วปลือ พิชชาพรใจซื่อ พิชพงศ์ศิลาคจิ พิชยาพรวงศาลี พิชิตบุญเฉลย พิพัฒพงศ์อิงเอนุ พิรพงศ์อินทพงศ์พิริยาพุทธศรี พิริยาพร พิลาชัย พิรพัฒน์ศรีสุขา พิรวัฒน์ชัยประดิษฐ์ พิรวัฒน์วงคำ พิรภพชัยพรหม พุทธิพรพันชูจิต พุทธามาศยาคง พุทธิพรคำหนึ่งสุข เพชรรัตน์อันภักดี พยมรัตน์สิงหนภคพร สิริมงคลขจรภควัฒน์ทุมจีน พัชทิยาลินตะมา พันธิราจันชา ภัทราพรสุขใจ ภัทราพรพันจันทร์ ภานุพงษ์มูลสาร ภานุพงษ์โยไล ภานุวัฒน์พิมพ์ทรัพย์ ภานุเดชหลาบศรีดา ภานุฤทธิ์แสงคอนจิต ภาวินีทุมวิเศษ ภูริทัศน์ติธรรม โพไคคุ้มศรี มงคลแดงเจริญ มณีวันปวีเดชาวัฒน์ มยุรานามวงชัย มฤเคนจอมเพชร มฤดีจันทิมา มุกมณีหงทรัพย์ เมธารินภูนทวีสิน เมรินชอบสว่าง ยสินทรยุงกสัน ยุทธการกสิเจริญ ยุทธการแสงกุล ยุทธนาพิกุลศรี ยุวรัตน์สมบัติคีรีไพบูลย์ ราชตะเจียสุคน รณกรงิ้วพรหม รัตยาลันรัตยา หลอบดีเทอร์ลาทูเซก รัชนีกรบุลล่า รัตพลสืบศรี รัติการอุดมพันธ์ รัตนาพรรัตพลที รัตนาพรศรีกาญจนา รำเทียนกูลโคกสูง รินดาพินิจผล รุ่งทิพย์ดอกสันเทีย รุ่งนภาแพรกลาง รุ่งอรุณเนตรพันธัง รุจิราบุญมีประเสริฐ รุจิราพินสายอ รุจิรัตน์พันสวัสดิ์ ลักษมนสิทธิไกรพงศ์ รัตดาวันปัดสาภัย วจีมาศชัยพฤกษทน วชิรพรโสมพี วนาลีคำสมุทร วนิดาแก่นโส วนิดาเจริญลักษณกุล วรการคุณตระกูล วรพจน์ วงเลิศธรรม วรรณรสวรโชตนัน วันวิภาซิมโป วันนิดาไตรปิยวงศ์ วันนิสาชื่นจุ้ย วรวรรณคุณกันหา วรวุฒิพวงในเมือง วรัญญาสันตินันตลักษณ์ วรากรพนมเลิงศักดิ์ วรากร โอวาทลานพร วรางคณาอัมพรพัฒน์ วรานนท์สายประสงค์ศิลป์ วราพรผาใต้ วริศปรินายวนิช วรินทร์สอนวิเศษ วัชระวินากร วัชริตาพิลมไกรภักดิ์ วัชรีวันกล้าหาญ วันเฉลิมโฮซิน วันวิสาเตือนจิต วิชยาพรอธิคมสวัสดิ์ วิชุดาสาปา วิทวัฒน์พันชัย วิทวัฒน์อุระ วิภาดาพิมพาแสง วิภาดามาศมูล วิภาวันปรินแคน วิภาวีจันน้อย วิ ดาวัยวิลี วิรัญญาภูทองเงิน วิรันพัฒน์นิธิพิพัฒนพงศ์ วิลาสินีเวียงอิน วิสรุตปึง วิสิทธิ์เดชสัจจา วิรวัฒน์การเมือง วิรวุฒินันตภักดิ์ วุฒิพงษ์พลอยวิเลิศ เวทิกาเนธิบุตร สอนรามนามเสถียร สรันศรีศักดิ์เลขา สรันกฤษ สุนานนท์ชัยสกุล สราวุธสัทธาพร ศรีนวลดาวทอง ศรีเรียมหรสิทธิ์ สริสาจิระรัตนานนท์ สศิธรขันชัยภูมิ สศิธรชัยเชษฐ์ สศิธรนามโสม สศิธรวิชัยศึก สศิพรสนิทแจง สศิภาลักษุธี สศิลักษ์แถวสะกู สศิวิมลเปรมไทยสงฆ์ ศักราชภาคสูงเนิน ศิรดาปัฏฐาวโร ศิลพัฒสอนทองสุข ศิรินภาหอกระวัด สิรินันทาโสธิราช สิริพรอุปโก สิริพัฒน์สวัสดิภาพ สิริวรรณาทอง ศิวกรผิวเผือก ศิวพลพุกพิลา สุภกร คำงาม สุภกรจันทมาศ สุภชัยโคธนวดี สุพลานันท์แก้วเกิดมี สุภสิทธิ์วิทยาไพโรจน์ สกุณา สุนวรรณ สกุลนุชคำยัง สรรเสริญบรรจงชีพ สรัญญากิมชัยวงศ์ สลาทิพย์เตชาวิวัฒน์บูรณ์ สารัตน์คิดรอบ สริญญาอุทัยแพน สโลชาปินทดิต สโลชาพัฒน์สุทธิกุลสมบัติ สวรินทร์สุขศิลป์ สหชนภูลเลิศ สองเมืองเหล่าตระกูล สัญญพงศ์ อัครจันทร์ สาวิตรีศรีผุย สิทธิกรคำงาม สิทธิชัยจงจิรัตถิติสกุล สิทธิชัย โหลนนุ้ย ศิลาวุฒิด้านเมฆ สิริชัยมีประเสริฐ สิริลักษณ์ไพรบึง สิริโรจน์ วุฒิสิริสมบูรณ์ สุกัญญาจำรูนสิริ สุกัญญาทุ่งมน สุกัญญาอินประถม สุกัญญาโฮมวง สุดารัตน์อุดมพงศ์สุข สุทธิเกียรติสมบัติธีระ สุธรรมพรบุญเชิญ สุทธาสินีรัตนจันทร์ สุทธิดาอัปปมนัง สุธีรวัฒน์สุภพิทักษ์บำรุง สุปราณีแสงสีกร สุพันธ์พรหมสิริ สุภัตรา โกกอุ่น สุภัตรา วันนสุด สุภัตรางอกพิไล สุภัตตาอุตตมูล สุพิชยาจักสุดุล สุภานีสัพพอาสา สุภาพรนิคมเขต สุภาพันธ์ อิสิมมาอ่อน สุภาวดีพิมพรัตน์ สุรเดช สิรินทราวรโชติ สุรางคณาปลึกไทยสงฆ์ สุวรรณีดีงูเหลือม สุวัฒน์ภวะภูตานนท์ ณ มหาสารคาม สวนีศรีเชียงสา สาวรสแต่งภูมิ แสนยากรพาน้อย หทัยการสิทธิพันธ์ หทัยชนกจอดนอก หยาดพิรุณแสงโชติ หฤทัยเนื้ออ่อน หัตถยาพิมหานาม อนวัฒน์จันประมูล อดิศรเพียรชอบ อนันต์ม่วงถาวร อนุชิตสว่างพรหม อภิญญาจันทา อภินันท์เวียนพานิชกุล อภิลักษ์มุมธุลี อภิสิทธิ์บัวหอม อมตะอุตมะ อมรทิพย์ยังเจริญ อมรรัตน์ศรีบุญชัย ออนปริยารักษาชัด อดิศรเพียรชอบ อนันต์ม่วงถาวร อภิญญาจันทรา อภินันท์เวียนพานิชกุล อภิสิทธิ์บัวหอม อมตะ อุตมะ อมรทิพย์ยังเจริญ อัญจนาวิชาลัย อาลิสาลอดสุขโข อรุณีภูถมดี อลิสลาอุปพงศ์ อลิสากาสี อลิสาชัยพุทธา อรดี บุญทัศน์ อัชราพรเฮาจำนง อัจฉริยา อินตะสุวรรณ อัญญานีแผ่นทอง อาชันจันถาวร อาทิตย์จันทดี อานนท์ผิวยะเมือง อาราดาสุทธิชัยยา อารยาแพงภูงา อาวุธดวงดี อินสอนจำนงนิต ศิลาวุธแสงภักดี อิสราพรนนคร อิสระยะอารันมิตร อนุชิตสว่างพรม อภิญญาจันทรา อภินันท์เวียนพานิชกุล อภิลักษ์มุมธุลี อมตะอุตมะ อมรทิพย์ยังเจริญ อมรนัทศรีบุญชัย ออนปียารักษาชัด อลิสลาลอดสุขโข อรุณี ภูถมดี อลิสลาอุปพงศ์ อลิสาชัยพุทธา อรดีบุญทัศน์ อัจฉริยาอินตะสุวรรณ อัญญานีแผ่นทอง อาชันจันถาวร อาทิตย์จันทดี อานนท์ผิวยะเมือง อารดา สุทธิชัยยา อารยาแพงภูงา อาวุธดวงดี อินสอนจำนงนิต อิสราวุธแสงภักดี อิสราพรนนคร อิสริยะอารันมิตร อุทัยวันจอมทอง อุไรวันผลประเสริฐ อุศนีผึ่งบัว อุษา ฤทธิพันธ์ม่วง เอกรัตน์กัสยากร อัจฉริยาอินตสุวรรณ อาชันจันถาวร อาทิตย์ จันทดี อาราดาสุทธิชัยยา อาวุธดวงดี เอมออน ปัญญาสาร อุสาฤทธิพันธ์ม่วง อุศนี ผึ่งบัว เอื้ออังกูล สินธุวาปี แอนนาสิมเสน อุไรวันผลประเสริฐ ไอรินฤทธิ์ไทยสงฆ์ หาฤทธิ์ภูลวานิช